ซื้อเลยไหมคะดูก่อนได้จ้าหาได้ถามได้นะคะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดกิมหยง อำเภอ hat yai จังหวัดสงขลา วันนี้เราจะพาทุกคนมาเดินชมตลาดกิมหยง ว่าที่นี่จะมีอะไรบ้างติดตามชมกันครับ นี่แหละครับขนมของฝากเยอะแยะมากมายละลานตากันจริงๆ ที่นี่เขายังมีเกาลัด คั่วสดๆใหม่ๆร้อนๆกันด้วยนะครับ เห็นแล้วน้ำลายไหลกันเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีผลไม้ให้เลือกซื้อเลือกฝากกันเยอะแยะมากมาย ผลไม้สดๆก็มี ผลไม้อบแห้งก็มีนะครับ ที่เห็นกันอยู่เยอะแยะมากมายหลายร้านก็จะมีอินทผลัมเยอะแยะจริงๆ หลายแพ็กเกจหลายยี่ห้อ บรรจุหีบห่อให้เราได้เลือกซื้อกันนะครับ นอกจากจะเป็นที่ขายปลีกแล้วที่นี่ยังมีการขายส่งสินค้ากันด้วยนะครับ นี่แค่ด้านนอกริมถนนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปเดินดูด้านในนะครับ ว่าในตลาดเขามีอะไรกันบ้าง พอเดินเข้ามาถึงด้านในก็จะนี่แหละครับ ขนมต่างประเทศเยอะแยะมากมาย สายขนมพลาดไม่ได้เลยทีเดียวนะครับ ว้าว ร้านนี้เขามีถั่วต่างๆนะครับ แมคคาเดเมีย แม้กระทั่งเม็ดมะม่วงหิมพานต์ อาหารทะเลแห้ง มีให้เลือกซื้อเลือกฝากกันเยอะทีเดียวเลยล่ะครับ แม่ค้าก็ใจดีต่อรองราคากันได้นะครับ สินค้าก็มีกันให้เลือกชมเยอะแยะมากมายหลายร้านเลยนะครับ นอกจากนี้ด้านในก็ยังมีเสื้อผ้าด้วยนะครับ มีทั้งเสื้อผ้าสำเร็จรูป และผ้าผ้าถุงผ้าปะเต๊ะ ให้เลือกซื้อไปใส่เองหรือเป็นของฝากก็ดีไม่น้อยนะครับมาถึงตอนนี้มีโอกาสเรียนเชิญกันเลยนะครับ ตลาดกิมหยง อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ขอบคุณที่รับชม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ